คุณทำธุรกิจอยู่หรือเปล่าครับ แล้วมีปัญหาในการทำกำไรหรือเปล่าครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง 3 วิธีเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจของคุณครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับ เพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ผมยังมีชุดวิดีโออื่นๆนะครับ เช่นการทำธุรกิจออนไลน์ การขายของออนไลน์ การสั่งของจากจีนนะฮะ อะไรพวกนี้นะครับ มีชุดวิดีโอเยอะแยะมากมาย เพราะว่าผมมีคลิป 1,000 กว่าคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าพลาดนะฮะ โอเคครับ การเพิ่มกำไรนะฮะ 3 วิธีที่ว่านะครับ วิธีแรกเลยก็คือ เพิ่มช่องทางจำหน่าย ขีดไว้ให้เลย ออนไลน์ครับ เพิ่มช่องทางจำหน่ายออนไลน์นะครับ ทำไมต้องเป็นออนไลน์ฮะ ถ้าคุณทำธุรกิจนะฮะ ถ้าเพิ่มออฟไลน์มันจะเป็นไงฮะ ที่จะตามมาก็คืออะไรค่าเช่า พอมีค่าเช่าแล้วนะฮะ แล้วมันจะมีกำไรได้อย่างไร ยอดขายเนี่ยมีโอกาสเพิ่มแน่นะครับ แต่กำไรเนี่ยไม่แน่ บางคนนะฮะ ยิ่งขยายสาขาออกไป ยิ่งขาดทุน ยอดเติบโตแน่ บางทีตอนแรกปีหนึ่ง10 ล้านนะ ขยายไปเป็นปีหน้าเป็น 15 ล้าน ปีต่อไป 20 ล้าน อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ สมมุตินะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่กำไรเป็นยังไง ปีแรกกำไร 1 ล้าน ปีที่2ก็กำไร 1 ล้าน ปีที่3ก็กำไร 1 ล้าน ปีที่4อาจจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ทำไมเพิ่มยอดขายกำไรไม่เพิ่ม ก็เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มไปด้วยนะ แล้วปกติถ้าเกิดไปเพิ่มช่องทางจำหน่ายแล้วค่าเช่าเพิ่มปุ๊บแล้วมีอะไรเพิ่มอีกฮะ คนนะฮะ คนนั่นแหละก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วยนะ เพราะมันเป็นออฟไลน์ไง คุณไปเช่าที่ไหนก็จะต้องเพิ่มคนเพิ่มค่าเช่า และค่าใช้จ่ายอื่นๆก็เพิ่มขึ้นมานะ เช่นอะไรอีกอะ ก็การลงทุนตกแต่งอีกถูกไหม ตกแต่งแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆนะฮะ พวกนี้ก็คือแม้แต่สาขาเล็กๆอะแต่งทีก็อาจจะเป็นหลักแบบ 500,000 อย่างเงี้ยนะ หรือบางทีก็เป็นหลักล้านนะ ขึ้นอยู่ว่าแต่งแบบไหนอีกนะฮะ นี่ไงกำไรเพิ่มยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นทำไมต้องเป็นออฟไลน์ฮะ ก็เพราะว่าออฟไลน์ถ้าเพิ่มนะแบบ เอ้ย ออนไลน์ทำไมต้องเป็นออนไลน์ พูดผิดนะฮะ ขออภัยฮะ ทำไมต้องเป็นออนไลน์ครับ เพราะว่าออนไลน์ค่าเช่าเสียไหมฮะ ไม่เสียนะฮะ ให้คุณลองไปดูYouTube อย่างนี้สมมติว่าคุณทำ YouTube อย่างนี้นะฮะ ไม่เสียค่าเช่านะฮะทุกวันนี้ผมไม่เสียอะไรให้กับ YouTube นะครับไม่เสียแม้แต่บาทเดียวเลย Facebook เสียไหมก็ไม่เสียแม้แต่บาทเดียวนะฮะคุณจะขยายไปที่ไหนฮะไม่มีเสียเลยเดี๋ยวนี้นะครับจะเป็น Line จะเป็น TikTok จะเป็น Instagram นะครับรวมทั้งถ้าคุณเป็นสินค้านะแล้วคุณไปขายบน Lazada และ Shopee ก็ฟรีครับเรื่อง Lazada Shopee เนี่ยผมสอนไว้เยอะมากมีคลิปน่าจะ 70-80 คลิปนะฮะคุณลองไปหาคำว่าขายของ Lazada หรือขายของ Shopee นะครับและพิมพ์ต่อด้วยคำว่าวรัทภพนะ จะเจอคลิปผมเยอะแยะเลยนะครับสอนแบบฟรีๆไปนะฮะก็คุณถ้า Lazada Shopee เนี่ยที่เป็นร้านแบบปกติที่คนทั่วไปเขาเปิดกันนี่ไม่เสียตังค์ฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านที่ยกระดับขึ้นมาหน่อยก็คือ LazMall หรือว่า Shopee Mall อันนั้นก็จะ ที่จริงมันก็ไม่เสียนะแต่ว่าเขาจะมีค่าคอมมิชชั่น นะค่าคอมมิชชั่นที่คุณจะต้องเสียให้เขานะครับแต่ว่าร้านธรรมดานี่ก็คือไม่เสียอะไรสักอย่างเพราะฉะนั้นหมายความว่าไง มันไม่เหมือนออฟไลน์แล้วคุณโอ้โห ไปเปิดอะขยายอะนะฮะคือยอดขายเพิ่มแต่ค่าใช้จ่ายไม่เพิ่มอะคุณดูตรงนี้ก่อน นะฮะไอ้ตรงออฟไลน์เนี่ย ยอดขาย เพิ่มใช่ไหมฮะ แต่ ค่าใช้จ่ายโอเคคจจนะก็เพิ่มนะบางทีก็เพิ่มมากกว่ามันก็เลยไม่กำไรเพิ่มไงแต่พอมาออนไลน์ นะฮะยอดขาย มีโอกาสเพิ่ม แต่ ค่าใช้จ่ายเท่าเดิมไง ค่าใช้จ่ายเท่าเดิมหรือบางครั้งลดลงด้วยซ้ำเพราะว่าบางทีอย่างเช่นขายได้เพิ่มสูงว่ามีโกดังอยู่แล้วอะนะโกดังสามารถใส่ของได้เยอะกว่าปกติทีเนี้ยพอขายเพิ่มก็เอาของมาสต็อกเพิ่มนะของสต็อกเพิ่มก็ไม่ได้เสียค่าเช่าเพิ่มกลายเป็นว่าค่าเช่าที่เคยจ่ายอยู่แล้ว ก็เหมือนกับเอามาถัวเฉลี่ยกับสินค้าที่ขายไปกลายเป็นต้นทุนถูกลงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับแต่ผมก็เขียนไว้ง่ายๆก็คือค่าใช้จ่ายไม่เพิ่มก็หมายความว่าถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่ากำไรเพิ่มถูกไหม ออนไลน์เนี่ยไม่ใช่แค่ค่าเช่าไม่เพิ่มหรอกนะฮะตรงนี้นะยังเขียนไม่หมดคนเนี่ยปกติก็แทบจะไม่เพิ่มนะ คือแทบจะไม่เพิ่มเลยเพราะว่าอะไรคุณก็ขายเท่าเดิม ขายอาจจะขายเยอะกว่าเดิมคุณก็คล้ายๆว่าเมื่อไหร่ขายเยอะคุณก็อาจจะให้ OT เขาอะไรเขาบ้างนิดๆหน่อยๆนะคุณไม่ต้องไปจ้างคนเพิ่มไง นะฮะ มันจะเรียกว่าใช้คนมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับลงทุนตกแต่งอะไรไหมตกแต่งร้านตกแต่งอะไรไหมครับไม่มีนะ ไม่มีมีตอนแรกที่แค่แบบว่าไปออกแบบใช่ไหมออกแบบป้ายร้านในออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับออกแบบรูปในออนไลน์อาจจะมีถ้าในบริษัทหรือว่าธุรกิจของคุณไม่มีคนทำก็อาจจะต้องจ้างก็จ้างครั้งเดียวอ่ะ จ้างครั้งเดียวฮะแล้วก็มันไม่ใช่บอกว่ามาเสียค่าตกแต่งอันนี้ก็คือถ้าเป็นพวกเนี้ยมันเสียค่าตกแต่งแล้วต้องเสียของตกแต่งด้วยไง ไม่ว่าจะเป็นสีเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมถ้าเป็นออฟไลน์แต่อันนี้แค่เป็นป้ายอ่ะ นะก็เสียคนไปอาจจะไม่กี่พันบาทหรือว่าถ้าเกิดสินค้าเยอะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อยากจะแบบเอาให้มันดูดีหน่อยก็อาจจะเสียสักหมื่นเงี้ย นะมันก็ไม่เยอะนะฮะไม่เยอะไม่เยอะเลยเพราะฉะนั้นเห็นไหมเพิ่มช่องทางจำหน่ายออนไลน์ กำไรเพิ่ม ต่อไปวิธีที่2ก็คือ เพิ่มราคาขายฮะอันนี้คุณได้ยินปุ๊บแล้วบอกเฮ้ย ไม่ดูละไม่ดูละเพิ่มราคาขายมาพูดได้ไงนะฮะเวลา ผมแนะนำอะไรไปนะฮะรบกวนเลยนะฮะตั้งใจฟังก่อน ฟังให้จบก่อนฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมี สิ่งที่คุณไม่รู้แทรกอยู่ข้างในไง บางทีสิ่งที่คุณไม่รู้แค่เรื่องเดียวอ่ะแล้วคุณได้รู้ขึ้นมาจากคลิปของผมอ่ะคุณคิดว่ามันมีประโยชน์ไหมผมก็สอนคลิปแบบฟรีๆนะฮะ <laughs> มีบางท่านบอกว่าโอ้เรื่องนี้รู้แล้วนะไม่ฟังอะไรเงี้ยนะฮะที่จริงยังดูไม่เสร็จเลยนะมันบางทีมันมีอะไรแทรกอีกตั้งหลายอย่างแล้วผมมีตั้งหลายวิธีถูกไหมยากไม่ยากขึ้นอยู่กับตัวคุณครับถ้าคุณบอกว่าทำได้คุณจะหาวิธีทำมัน แน่นอนเลยการจะเพิ่มราคาขาย นะครับสินค้าหรือว่าบริการอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธุรกิจของคุณ นะฮะหรือว่าจะเป็นการผลิตอะไรก็แล้วแต่ละต้องอะไรฮะต้องแตกต่างครับ ต้องแตกต่างจากคนอื่นฮะ เพราะถ้ามันเหมือนกันน่ะมันเหมือนกันก็คือมันจะเทียบยากนะครับก็เหมือนสมมุติเมจิกอันเนี้ยนะฮะเมจิกอันเนี้ยที่ผมเขียนอย่างเงี้ยนะฮะ สมมติว่าสีเดียวกันนะฮะแต่เป็นคนละยี่ห้อแล้วเวลาคนดูปุ๊บทุกอย่างก็เหมือนกันหมดเลยมันแค่เปลี่ยนยี่ห้อคุณคิดว่าคุณจะได้กำไรไหมล่ะยาก ยากฮะ นอกจากว่า พอคนเอาไปเขียนดูแล้วนะครับหมึกของคุณนะครับมาเขียนได้นานกว่าอันนี้ขายแพงกว่าได้เพราะคุณอาจจะใส่ไส้มายาวกว่าใส่หมึกมาเยอะกว่านะแต่ถ้าถือว่าทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่ยี่ห้อนะฮะ มันก็ไม่ได้ราคาหรอกนะครับไม่ได้กำไรหรอกยิ่งถ้าเป็นของเหมือนกันขายเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยราคาเป็นอันดับเป็นเรื่องที่ ตัดสินใจเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าเขารีบใช้เขาอาจจะซื้อที่แพงกว่าได้แต่ถ้าลูกค้าเขาจะ ไม่ได้รีบนะเขาก็จะมักจะเลือกไปซื้อที่ที่ถูกกว่านะครับ เพราะฉะนั้นทำไงต้องแตกต่างครับแล้วจะแตกต่างได้อย่างไรที่จริงแล้ววิธีแตกต่างเนี่ยก็มีอยู่หลายวิธี นะครับ เช่นสมมุติว่าคุณมีสินค้าอย่างเดียวคุณขายสินค้าอย่างเดียวเลยซื้อมาขายไป คุณเอาสินค้านั้น นะครับไปบวกบริการอะไรเพิ่มเติมได้ไหม สมมตินะเนี่ยขายเหมือนกัน นะครับถึงแม้ยี่ห้อเดียวกันก็ช่าง แต่คุณบอกว่ารับประกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริการอย่างหนึ่งรับประกันหมึก1เดือนหรือว่า คุณจะบอกว่า ถ้าซื้อ ตัวนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามาซื้อยี่ห้อนี้อีกลดให้อีก 10% หรือถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่เป็นชิ้น เช่น ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ นะเป็นเฟอร์นิเจอร์น็อกดาวน์นะน็อกดาวน์ที่แบบว่าเราต้องไปประกอบเองถูกไหม แต่สมมติว่ามันเป็นชิ้นใหญ่ที่แบบว่าเป็นตู้ขนาดใหญ่ที่แบบว่าเอาไปทำเองได้แต่มันยากเนี่ยคุณแถมการติดตั้งเพิ่มให้ด้วย นะครับทีนี้เนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยตายแล้วก็เพิ่มการติดตั้งการบริการมันก็ทำให้กำไรลดลงสินะที่จริงถ้าคิดแบบง่ายๆมันก็ลดลงฮะแต่ถ้าเกิดคุณวางแผนอย่างดีนะครับเช่น นะคุณอยู่ใน ละแวกนั้นแล้วก็ตอนที่จะบริการนั้นนะคุณจะบอกว่าถ้าแถมการติดตั้งเนี่ยก็คือจะไม่ได้ไปทันทีนะอาจจะต้องรอคิวเช่นคุณจะรอคิวอะไรคุณรอคิวไปพร้อมกันในบริเวณนั้นทั้งวันเนี่ยได้5เจ้า นะพอได้5เจ้าปุ๊บ มันก็หมายความว่าคนที่คุณจ้าง มาประกอบนั้นน่ะเหมือนจะเฉลี่ยกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์อันนั้นเนี่ยค่าต้นทุนประกอบแล้วก็พร้อมส่งเนี่ยเพิ่มขึ้นมา500บาท สมมุตินะเพราะมันไปพร้อมกันทั้งหมดและมีคนประกอบแค่2คนอย่างเงี้ยนะแล้วไป5เจ้าอ่ะ5เจ้าได้500 500ก็ 2,500 แต่คนที่ประกอบก็คนละ400บาทสมมุติเนี่ยเอาง่ายๆก็คือคุณก็เหมือนต้นทุนนิดเดียวเพิ่มขึ้นนิดเดียวแต่ว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นแต่สินค้าของคุณน่ะเวลาที่มันเหมือนกันนะบางทีแบบอ๋อตู้นี้เหรอคุณไปประกอบเองนะชุดนี้ 7,900 นะแต่ของคุณน่ะคุณบอกว่า8,900 8,900 ฮะ แต่ว่าพร้อมติดตั้ง ดูมันแพงกว่า1,000แต่ว่ามันติดตั้งยากมากคือถ้าติดตั้งเองติดตั้งไม่ได้อะเจ้าพ่อบ้านอย่างเงี้ยพ่อบ้านติดตั้งเองติดตั้งไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้มีคนให้พร้อมมีโอกาสที่คนจะเลือกแบบ พร้อมติดตั้งนะเพิ่มแค่1,000 เดียวแล้วก็เอาไปส่งให้ด้วยอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้นะครับประมาณอย่างนี้ให้เป็นไอเดียที่จริงมันมีอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเพราะว่าธุรกิจมันเยอะถูกไหมธุรกิจขายสินค้าก็มีหลายอย่างขายงานบริการก็มีหลายอย่างนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันต่างขึ้นมานะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าการที่แบบว่าคุณจะต้องไปผลิตสินค้าใหม่ให้มันต่าง มันค่าใช้จ่ายเยอะถูกไหมเพราะว่าคุณมีสินค้าอยู่แล้วนะบางทีอ่ะหรือบางทีคุณผลิตออกมาเร็วต่างหากเป็นโรงงานผลิตอย่างเงี้ยมันจะไปปรับมันก็ยากถูกไหมแต่เพิ่มการบริการได้ก็คุณถ้าเมื่อไหร่คุณคิดว่ามันทำได้คุณจะหาวิธีฮะถ้าคุณคิดว่าทำไม่ได้คุณก็จะแข่งราคาตลอดไปนะครับต่อมาครับอันที่3นะครับทำการตลาดออนไลน์ครับมันแตกต่างจากข้างบนยังไง ข้างบนมันเหมือนแบบเป็นช่องทางจำหน่ายเฉยๆนะฮะเหมือนแบบว่า คุณมีร้านขายเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วคุณก็แค่มาเปิดเพจบน Facebook นะฮะแค่มา เปิด YouTube เล็กๆน้อยๆทำอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะคือเหมือนแบบ เอารูปไปลงอะไรไปลงคือไม่ได้ตั้งใจทำมากเท่าไหร่ก็คือเหมือนแบบเป็นหน้าร้านเฉยๆนะครับซึ่งแบบเนี้ยคนทำเยอะนะ แล้วอย่างเช่นทำเพจทำ YouTube ทำอะไรก็จะมีคนติดตามส่วนใหญ่นะ หลักร้อยหลักพันแค่นั้นแหละน้อยๆนะครับที่จริงฮะถ้าคุณอยากจะให้มันแบบว่าเพิ่มเพราะปกติทำการตลาดออนไลน์พวกนี้ก็คือต้นทุนมันไม่เยอะอยู่แล้วถูกไหมคุณอยากจะให้มันเพิ่มกว่านี้คุณต้องเป็นการตลาดแล้วไม่ใช่แค่เอามาวางเฉยๆไง การตลาดคืออะไร การตลาดคือทำยังไงให้คนรู้จักนะฮะแล้วก็มาติดตามคุณไม่ว่าจะ Facebook อะไรแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่ให้เขามาตามคุณเรื่อยๆนะครับเหมือนผมตอนเนี้ยผมทำการตลาดให้กับตัวผมเองอยู่ฮะทำการตลาดที่จริงผมทำทุกที่นะ จะบอกทุกที่ก็ไม่ใช่เกือบทุกที่นะครับเกือบทุกที่บนโลกออนไลน์เกือบทุกที่นะครับที่เน้นๆก็จะมี YouTube ตรงนี้นะครับคืออะไรผมทำปุ๊บคนเข้ามาดูผมผมไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศจีนผมทำการตลาดอยู่ให้คนเข้ามาดูผมซึ่งผมทำยังไงผมก็ต้องให้ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ผมถนัดนะฮะแล้วผมก็ขายอะไรอีกบางอย่างซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคุณทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์คุณก็อาจจะให้ความรู้เกี่ยวกับการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ การเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้เหมาะกับบ้าน การเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้เหมาะกับประเภทธุรกิจให้เหมาะกับวัยนะวัยเช่นเด็กต้องเป็นแบบไหนถึงจะโอเคนะครับวัยรุ่นวัยกลางคนวัยทำงานวัยสวสูงอายุแล้วเนี่ยต้องเป็นแบบไหน นะครับงบประมาณเท่าไหร่ได้เฟอร์นิเจอร์แบบไหนการรักษาเฟอร์นิเจอร์ไม้แบบไหนต้องทำแบบไหนแบบโซฟาต้องทำแบบไหนแบบหนังต้องทำแบบไหนแบบกำมะหยี่ต้องทำแบบไหนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณให้ข้อมูลไปปุ๊บคนติดตามโอ้โหว้าวว้าวว้าวเสร็จปุ๊บคุณก็โปรโมทสินค้าที่คุณขายได้นะครับแล้วก็ขายออนไลน์ได้ด้วยเห็นไหมฮะคืออันนี้มันจะดูดคนได้มากกว่านะการตลาดคือการดูดคนได้มากกว่าเหมือนการประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้ในวงกว้างโดยใช้เครื่องมือออนไลน์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะสำคัญแล้วที่จริงนะฮะที่บอกว่าต้นทุนต่ำสุดๆนะครับในการทำการตลาดออนไลน์นะครับก็คือที่ไหนฮะ ก็คือที่นี่แหละครับที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่สิที่จริงคลิปนี้มันไปโผล่ที่ Facebook ด้วย <laughs> ต้องบอกว่าYouTube ครับ YouTube นะฮะเป็นที่ที่ถูกที่สุดเพราะอะไรถึงถูกที่สุดเพราะคุณทำ1คลิปครับคนจะเข้ามาดูได้ตลอดเลยถ้าคุณทำเป็นนะคนจะเข้ามาดูได้ตลอดเหมือนคุณดูช่องผมอยู่นะครับเสร็จปุ๊บอยู่ดีคุณก็จะเจอคลิปไหนไม่รู้โผล่ขึ้นมาให้คุณได้เห็นอีก ถูกไหมฮะมันไปอัตโนมัติก็คือหมายความว่าทางระบบ YouTube เขาส่งให้คุณไปอัตโนมัติเลยหมายความว่าผมทำครั้งเดียวมีโอกาสที่คนจะดูอยู่ได้ตลอดและเวลาที่ผมขายอะไรสักอย่าง นะครับคนก็จะสามารถมีโอกาสซื้อได้โดยที่ว่าผมไม่ได้โฆษณาอะไรบน YouTube เลยพอใจไหมฮะเหมือนกันถ้าคุณทำปุ๊บแค่1คลิปเนี่ย พูดง่ายๆ1คลิปเนี่ยเปรียบแล้วเหมือน บ้านเช่าหนึ่งหลังก็ได้บ้านเช่าเล็กๆนะครับหรือว่าล็อกเล็กๆที่ให้คนเช่าคุณสร้างไว้แล้วคนมาเช่าตลอดก็หมายความว่าคุณมีคลิปหนึ่งคลิปแล้วก็มีคนเข้ามาดูได้ตลอดได้เหมือนกันนะครับ เรื่องเนี้ยนะครับค่อนข้างสำคัญแล้วก็ผมมีการอบรม ไว้ให้แล้วนะครับอบรมแบบการทำการตลาดออนไลน์บน YouTube เนี่ยนะครับเพื่อให้ธุรกิจของคุณได้ขยายได้หรือว่าจะเป็นอาชีพของคุณก็แล้วแต่นะครับโดยที่ว่าคุณออกแรงนิดเดียวอะนะทำนิดเดียวแต่ว่าโอ้โหมันสามารถมีคนมาดูได้เยอะแยะมากมายต้นทุนต่ำที่สุดทุกแพลตฟอร์มนะครับเพราะว่าอย่างเช่น Facebook เนี่ยจะดูคลิปเก่าๆก็ดูยาก TikTok จะดูคลิปเก่าๆก็ดูยาก Instagram จะดูรูปภาพคลิปเก่าๆก็ดูยากเหมือนกันแต่คลิปของผมนาน 3 4 5 ปีแล้วคนก็ยังดูอยู่ทุกวันนี้นะยังดูอยู่ยังดูเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณสนใจนะฮะผมมีบอกไว้นะครับมีอบรมแบบฟรีไว้นะครับว่าจะทำยังไงบน YouTube โดยเข้าไป add ไลน์ฮะใส่ตรงไหนดี Line แอดนะฮะ war นะครับ WAR war แล้วก็ dash นะครับ YouTube นะครับ Line นะครับ add ไลน์นะครับ แอดนำหน้าแล้วก็ WAR dash YOUTUBE นะครับก็คือ @war-youtube นั่นเองนะครับเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้ใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่งครับ ไปอบรมฟรีกันได้ว่าผมมีวิธียังไงนะครับอบรมประมาณ1ชั่วโมงนะฮะแต่ว่ามันแบ่งย่อยเป็น3คลิปนะฮะยังไงก็ลองดูได้นะครับโอเคคุณน่าจะได้คำตอบแล้วลองไปทำได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณดูรู้แล้วแล้วคุณก็เก็บไว้แล้วก็ไม่เอาไปลองทำก็ไม่ได้ประโยชน์ฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขา กำลังอยากจะเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจของเขานะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ